เหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนนั่นหน้าตา
ฮ่าฮ่าฮ่า ตาแดงเลยอ่ะไม่ทำอะไร
ไปบ้านก็บอกเราต้องกลับไปล้างจานอีกเลยอีกเขาว่า
เดี๋ยวเอาไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเป็นคนตักเอา
ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวโค้ตักออก
เอาออกก่อนมันขึ้นไม่ได้เลยนะ
นะ
มอไซค์เนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลากออก
เขาบอกมันเป็นไรอ่ะ
นะ
ใส่บุกี้ได้
เอาเอาโคหิวเนาะ
<laughs> โคหิวออกเลย
เอาสเตย์มาเอาไปโคหิวเลย
เออ
ว่าไอ้บุกี้เนี่ยเราเคยเอาสกูปปี้ใส่ใส่ได้
<laughs>
ไม่โดนอะไรเลยตั้งขาตั้งนี่แหละแต่เราต้องเดินค่อยๆเดิน
แล้วท่านจะขึ้นไปไหนเนี่ย
โคตรติดตรงเลนเลยพี่
นะ
ทอยดินนึกยังไงจะทอยข้างบนหรือ
แล้วแต่ท่านน่ะ
จะทอยจะทอยตัวลากหรือจะ หรือเราจะไปทอยตัวลากก่อนเนี่ย
ก็ท่านไปทอยเดี๋ยวเราทอยนี่มาท่านก็ไปขุด
เออเดี๋ยว
แล้วท่านจะไปขุดยังไงน้ำอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
จะขุดยังไงน้ำอย่างนั้นน่ะ
เอ้ยสั่งมันเอาตามก่อน
ขุดทั้งน้ำเลยนะ
ไม่ใช่เราพูดคือจะเอาตัวนี้ออกมาให้มันได้ครึ่งหนึ่งก่อน เอาไอ้ตัวเล็กๆเดี๋ยวเฟรมเนี่ยเอาโยนมานี่ก่อน
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้ก็ตักใส่อีกทีนะ
เออ
โอ้เจ้าของรวยเนาะ
เฮ้ย ถ้าไปทำกันดูเลยทำเรียนบ้านเนี่ยว่ะ
ก็แล้วแต่ท่านน่ะ
แล้วบอยขึ้นไม่ได้วันนะมอไซค์อ่ะ
ท่านเป็นแม่งานน่ะ
ได้ไม่เป็นไรแล้วผมจอดไปเนี่ย
เปียกแล้ว
ออกไม่ได้นะบอย
อ่ะพี่ ออกไปไหน
เดี๋ยวพี่ขี่ไปให้ก็ได้มั้งใกล้ๆออกยาก
มาไม่คอยเล่นเลย
ไม่เป็นไรพี่ยามันตกตกเยอะๆยิ่งดี
คอยเล่นแล้ว อ๋อเดี๋ยวมันเล่นมันลงปาก
งั้นเดี๋ยวเราถอยนี่หนีมานี่นะ
เออเดี๋ยวท่านคนนั้นเนี่ยเรื่อยๆไป ทำเนี่ยหวาย เราทำเหนื่อยเย็นเลย
ถอยต้องฝนมันยิ่งเป็นขี้เลนเลยเฮ้ยไม่เป็นไรเนาะ
แม่มันจะไหลลงซะ
เออเออเออเคลียร์เองนะท่านเป็นแม่งานอ่ะ
ทำทั้งหมด
โอ้ยถ้าเป็นคนเป็นๆก็ไม่ให้ทำมันแหละ เฮ้ยบอยเอาเอาเอางั้นนะมอไซค์อ่ะ
อืมจอดไปเนี่ยพี่ กูขาตั้งมันจะซุดอยู่แล้วซุดโอ้ไม่ได้ไม้รองเลย ไม่ทำมันตกเยอะๆไปได้แต่ถ้ามันตกมาเยอะนี่ลื่นแน่เลยเนี่ยไอ้มันติดบังโคลนแน่เลย
พี่ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาจากรถยนต์เลยไม่งั้นพี่ขี่ไปขี่ให้แล้วเลย
จอดไว้นี่แหละพี่มอไซค์ มันขี่ได้แต่ส่วนมากมันจะติดบังเลนนี่แหละถ้ามันแบบเนี้ย ติดบังเลนแล้วมันแบบ บังเลนหน้ามันต่ำ
สามโมงวันนี้สักเก้าชั่วโมง
ถอยสองคันเลยใช่ไหม
คันเดียวมั้งเขาจะไปทำเต่าเรียนอะไรเขาไม่รู้
อ๋อ
แล้วแต่เขาอ่ะเราต้องถามเขา งานเขาอ่ะ
ตกใจแล้ว
ได้ตังค์เอาเออมาหมดกันเว้ย
อ่ะเดี๋ยวเราอ่าตอนนี้เราก็ตัดหกล้อไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะไปลงไปทอยดินกันนะฮะเออทำอะไรทำอะไร
ทำบ้าเลยนะ
โอ้โชว์เขาโชว์สเต็ปสเต็ปเทพนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้ว
<laughs> อี บิดตรงนี้เลยเนี่ยใจร้อนตลอด
ใส่กระต่าย อ๋อเขาบิดเอา ไอ้สเก็ตลง เออปูดปูดหน่อยๆจริงเว้ย
ปูดไหม
มันเออเป็นที่ปีกมั้ง
ไม่ผมก็เลยถามไงสงสัยไงว่ามันปูดไหม อ๋อไอ้อย่างเงี้ยเขาใส่ปีกมาเหรอ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจนะไม่ได้ถามหมอเลยเนี่ย
ผมเห็นลงใน
แต่ที่รู้ว่าเอาลงมา
ผม
<laughs> ที่รู้มาปุ๊บแล้วก็ถอดทิ้งอ่ะ
<laughs> ใช้ไม่ได้
แล้ว ก็บ่นช่างใหญ่เลย ช่างไหนเนี่ยเราก็ไม่พูดนะแต่ว่าเออ เขามีการทำปั๊มบ้าไปนี่ก็ว่า ก็ไปสั่งเขาทำเขาก็ทำแล้วเว้ย
เห็นใน TikTok อ่ะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่ใช้ปีกคำอ่ะ
เล็กเองป่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหคนเรียนนะเนาะ
เนียนเลยทำไงรู้นะผมยังสงสัยอยู่จะถามว่า
โอ้ยแล้วชานเขานะชานเขาแต่
เป๊ะเป๊ะมากเลย
แต่ แต่พี่ว่านะเขาต้องมีพี่ว่าเขาทำระดับเว้ย
ไม่รู้พี่แต่มันแต่มันเป๊ะมากเลยโค้งเคิงแต่มันเข้ามาเดี๋ยวเขาไม่มีเหลี่ยมนะมันจะโค้งโค้งเนาะ
พี่ว่าเขาทำระดับนะ อ่ะบอยกล้ากล้าพี่ก็กล้าพูดนะนะพี่ว่าเขาทำระดับเว้ย
อืม
คือ
ไม่แน่ใจไหม
มันมันมีคนทำระดับนะที่ว่ายิงเบิร์มยิงเลยเนี่ย ก็เหมือนเวลาอย่างเราพี่นะ อย่างตอนปิดบ่ออ่ะ เนี่ยจริงๆมันต้องมาชนอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มางี้เลยห่างเป็นเมตรก็มีในระดับสายตา ห่วยห่วยเลยวะ นี่วะ เอ้แล้วเวลาบอยทำคลิปบอยเอาตัวจับโทรศัพท์จับไว้ตรงไหนวะ
นี่ไงพี่นี่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ อ๋อ
แล้วก็กดไอ้ถ้าเป็น iPhone มันจะมีไอ้ดอกบัวสองดอกบัวกับสามดอกบัว
อันนี้ iPhone ใช่ไหม
iPhone เอ้ย Samsung
อ๋อ
Samsung มันจะมีตัว เลนส์กว้างกับเลนส์แบบ ปกติอะ
ว่าไอ้ตัวกวัดอย่างนี้เขานี่เขาท่าดีเว้ยเฮ้ย
เนียนเลยอะ
ผมบอยทำป่ะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
พี่บอกจะทำลุงหมาก็บอกลุงหมาลุงหมาเขาเฉยๆเลย ลุงหมาเขาไม่อยากให้ไปถอดน็อตเอวน็อตอะไรเข้ามา คนนั้นด้วยนะ
อืมก็อยากอะไรแบบเดิมๆเนาะ
อืม
นี่หมงกลับบ้านมั้น่ะเฮ้ยว่าอยู่นี่
นะ
นี่หมงก็นอนไหน
นอนบ้านทุกวันน่ะแต่เขากลับบ้านสามทุ่ม สี่ทุ่มน่ะ เพราะว่าเขากลับ
กลับ กลับดึก
เขากลับหัวค่ำแล้วภารกิจเขามันเยอะ
รู้อยู่รู้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เออพูดไม่ได้ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> เดี๋ยวเบื่อเมียเขาดูอยู่ <laughs> ป่วยเลย
แต่พี่แต่พี่ห้าโมงพี่ก็เลิกแล้วห้าโมงก็ โอ้ แล้วช่างทำรถอะเนาะช่างเครื่องช่างซ่อมอ่ะ โอ้กินกันทุกวัน แล้วเรานอนอยู่นั่นอ่ะ
เมื่อวานนี่ไอ้หมอก็บอกเลิกได้สิบสามชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
โอ้ขยัน ขอยอมแพ้ ทำวันละเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไอ้ตัวนี้
พี่ได้เต็มที่ไม่เกินสิบเก้านี่โอ้ยขาแทบจะก้าวไม่ออก น้ำหนักตัวด้วยแล้วด้วย
ขนาดผมนอนอยู่หน้างานนะผมได้ก็ทำแค่สิบเองเดี๋ยวนี้
โอ้แต่เมื่อก่อนบอยขยันมากเลยนะ
มันเหนื่อยอะพี่มันเหนื่อยจริง
เหนื่อยเราพี่ร่างกายไม่ดีแล้ว
เออไม่ไหวละร่างกายไม่ไหวแล้ว
ก็รู้อยู่ที่พี่เป็นพี่บอก ตั้งแต่เป็นไอ้ โรคเวียนหัวเนี่ย
เลยอย่างมันหน้าฝนด้วยพี่มันก็เลยแบบเบอร์เปล่าเว้ยอยากทำเท่าไหร่
ใช่
เออถ้าหน้าแล้งก็ยังทำอยู่นะ ยังพอทำอยู่สองสามทุ่ม
ถ้างานต่อเนื่องอะเออทำอยู่สองสามทุ่มอะพี่อยู่แก่งพี่ก็ทำ
อืม แต่นี่มันหน้าฝนก็คือแบบทำไปมันก็งานแล้วก็
แต่พี่จะมีแรงผลักดันอย่างนี้เว้ยถ้าเกิดว่าเหมือนกับไอ้สองสามชั่วโมงข้างหลังอะมันจะเป็นค่าน้ำมันรถ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
เพราะว่าพี่ไม่ค่อยนอนหน้างานพี่มีโรคประจำตัวพี่นอนไม่ได้ ถ้าอยู่คนเดียวนะถ้าอยู่กับรถดำมันเป็นไง
อืม
เพราะบางทีมันนอนกลางคืนมันมีบางทีมีแน่นหน้าอกเลยเว้ย
เหรอ
โรคประจำตัวเราอะ ไอ้โรคเบาหวานหายเหวเลยเนี่ย
มันจุกจุกกว่าหรือไง
เออเวลาเรากินอะไรผิดๆอะเหมือนกินข้าวอิ่มก็แน่น
อย่างนี้ต้องระวังนะเรากินของกินของอะไรก็ต้องระวัง
ใช่กินเผ็ดอะไรกรดไหลย้อนเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่รู้กี่โรคเนี่ยหอบมาเนี่ย ดีไม่เป็นเอดส์
<laughs> เรียบร้อยโดนแซวแน่พี่
เออแล้วเราเป็นคนกระจ่างเอ้ยเราเป็นคนชัดเจนชัดเจน
<laughs>
จะขุดหลุมไปเลยว่าต้องห่วงไอ้ไอ้นี่ไว้ห่วงไว้ให้รถดำมันวิ่ง
ขุดหลุมไม่ได้เดินตกหลุมอีก
เออเราให้
เหมือนไอ้ตาเขานั่นนี่โอ้โหขุดหลุมไปทั่วแล้วเลนไปใส่
เอออย่างนี้ดินอย่างนี้ไม่ได้ดินอย่างนี้ไม่ได้ดินอย่างนี้ต้องถอยตามหน้าเสือมันน่ะ
พวกเดินไปที่หลังโอ้โห ใช่
ถ้าไปขุดหลุมรอพรุ่งนี้รถดำเราจะลากเอาไปไงอ่ะ
ไอเราด้วยเนี่ยเรายืนลำบากด้วยเนี่ย
เราต้องลากรถดำไปด้วยอ่ะ ใช่
เรายืนจมเลยดินพวกนี้ยืนเนี่ย ดินพวกนี้ยืนได้ที่ไหนอะลูก
มันเออมันต้องดูสภาพนางงานเออถ้าเป็นดินแห้งอะพี่ขุดหลุมรอเลยเนี่ยขุดรอตรงนี้แหละแล้วให้ทางนู้นยัดมา แล้วก็จะปูตามเรามาเรื่อยเนี่ย
ใช่
ไม่ได้มันต้องดูต้องดูสภาพดิน
วันนี้สงสัยจะเลิกเร็วเนี่ยมีศาลานั่งกินเบียร์ด้วยแหมเจ๋วเลย
ไม่ดูด่วนไปไหนก็เดี๋ยวนั่งนี่กันก่อน
ไม่ด่วนนะพี่
ไม่ได้คุยกันนานนะเราเนี่ย
บ้านอยู่แค่ตรงนี้
เออ พี่ก็อยู่ภาคจันทร์ก็วิ่งรถยนต์แป๊บเดียวสิบกว่าโล